สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการอัปเดตกีฬามันๆ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันค่ะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หลังจากที่ทีมชาติไทยจบอันดับที่ 14 จากการลงเล่น 12 นัด ชนะ 2 นัด แพ้ 10 นัด มี 8 คะแนน หยุดเส้นทางไว้เพียงเท่านี้ นายสมพร ใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ให้สัมภาษณ์หลังจบเนชั่นลีก 2023 ถ้าพูดถึงสนาม 3 ก็ถือว่าเป็นงานที่หนัก เพราะทุกทีมมีอันดับโลกที่สูงกว่าเรา ก็เลยทำให้ทีมเราอาจไม่ประสบความสำเร็จ หรือชนะในการแข่งขันในสนามนี้เลย แต่ถือว่าภาพรวมทุกคนทำได้ดี และทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้ว สู้กับทีมระดับโลกได้อย่างขนาดนี้ ถือว่าโอเค ซึ่งเป็นสิ่งที่สมาคมยอมรับได้ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ดีที่สุด ต่อจากนี้ในเรื่องของโค้ชสตาฟ รวมถึงนักกีฬา คงจะต้องมีการหารือร่วมกันกับทางฝ่ายเทคนิคของสมาคม ซึ่งมีการนัดแนะแล้วว่าจะเอาประสบการณ์ที่ได้จากสนามที่ 1 2 และ 3 ในรายการ VNL มาปรับใช้ในการเพิ่มทักษะ และสมรรถภาพเพื่อแก้จุดอ่อน และเพิ่มจุดแข็งในการเตรียมแข่งขันรายการข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน ซีวีลีก 2023 การแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป้าหมายที่สำคัญการคัดเลือกโอลิมปิกในช่วงปลายปีนี้ ต้องขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่ติดตามให้กำลังใจเรามาโดยตลอด และต้องขอโทษที่ทีมเราอาจทำได้ไม่ถึงเป้าหมายที่ทุกคนมุ่งหวังไว้ ซึ่งในส่วนตรงนี้ทางสมาคมและนักกีฬาทราบอย่างดีว่า ทุกคนก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว ในเมื่อมันได้แค่นี้ เราก็ต้องยอมรับสภาพ และคงต้องกลับมาทบทวนพัฒนาต่อไป สำหรับผู้ฝึกสอนตอนนี้ก็คงยังเป็นโค้ชด่วนที่ต้องทำหน้าที่ต่อไป เพราะว่ามีการวางแผนกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมในการคัดเลือกไปโอลิมปิก ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เราคงได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกครั้ง ว่าเราจะวางแผนไปพัฒนาผู้ฝึกสอนกันอย่างไร หรือว่าเรามีส่วนในการหาคนมาหนุนเสริม หรือมีวิธีการอย่างไรในการช่วยพัฒนาให้ทีมของเรามีโอกาสก้าวหน้ามากขึ้นกว่าในปัจจุบัน และนั่นนะคะทำให้เป็นประเด็นดราม่าอย่างหนัก เนื่องจากชาวเน็ตนะคะ ผิดหวังฟอร์มและโพสต์ไล่โค้ชด่วน ให้เปลี่ยนโค้ชชาวต่างชาติมาแทน โดยชาวเน็ตนะคะ หลายคนวิจารณ์ฟอร์มสาวไทยในรายการนี้ว่าผิดฟอร์มไปมาก พร้อมไล่โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนออกจากตำแหน่ง เนื่องจากผิดหวังกับการวางแผน การแก้เกม คนดูเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนทำให้เสียแต้ม แต่โค้ชก็ยังไม่ยอมแก้เกม ขณะที่บางคนนะคะก็ยังมองว่านักกีฬาไทยหลายคนก็ไปเล่นลีกต่างประเทศมา ฟอร์มแต่ละคนก็ดูดี แต่ทำไมเวลาเล่นให้ทีมชาติถึงไม่โดดเด่น ปัญหาสำคัญน่าจะอยู่ที่โค้ชแล้ว ซึ่งยังมีคนอีกส่วนนะคะ ที่ไม่ซื้อความคิดนี้มองว่าแฟนวอลเลย์บอลเหล่านี้ต้องการชนะทุกสนามเลยหรือยังไง มันเป็นไปไม่ได้เลย เก่งแต่วิจารณ์จริงๆ พวกโค้ชคีย์บอร์ด ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะคะ โค้ชด่วนยืนยันแล้วว่าจะเดินหน้านำทีมต่อไป โดยได้ระบุว่าหลังจากนี้เราคงต้องเตรียมตัวกันให้มากขึ้น ใส่ใจในเรื่องของกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงมากขึ้น เพราะเรามีเกมที่สำคัญในเรื่องของการคัดโอลิมปิก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการเตรียมทีมที่ต่อเนื่องพอสมควร จากนั้นนะคะ โค้ชด่วนถูกถามว่าอนาคตหลังจากนี้โค้ชด่วนวางแผนยังไงต่อ โค้ชด่วนก็ได้ตอบกลับทันทีว่าอนาคตคืออะไรครับ อนาคตของผมน่ะหรอ คำถามนี้ตอบดีไหม ผมพูดไปแล้วนะครับ ซึ่งนั่นนะคะก็ยืนยันแล้วว่าโค้ชด่วนยังเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักวอลเลย์บอลสาวไทยอีกเช่นเดิมนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนโค้ชใดๆ แต่จะมีการนำโค้ชชาวต่างชาติ หรือจะหาคนมาช่วยเสริมสนับสนุนในเบื้องหลังของทีมอีกหรือไม่นะคะ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ